เอามาใหม่ <laughs> เมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวกราบสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟเอาชีวิตรอดกันนะ ก็เซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่เลย แล้วผมก็ได้ OP ด้วยเพราะว่าผมขอเข้ามานะ แล้วก็ปลดแล้วล่ะ แต่เวลาทุกคนสมัครเนี่ยเห็นไหม มันจะบอกรหัสด้วยนะครับ ก็คือ ให้ทุกคนพิมพ์รหัสไปเลยนะครับ แล้วก็กด enter แบบนี้ ไม่ต้องพิมพ์ทับอะไรนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนรหัสก็ให้ทับอันนี้นะครับ แต่ทุกคนยังไงก็ไม่รู้รหัสผมอยู่แล้วยังไงผมก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ลงคลิปนี้ ใครจะไปให้รหัสตัวเองล่ะครับ เดินมาขวามือนะครับ ก็จะเจอกับ คำสั่งพื้นฐานนะฮะ ก็จะประมาณนี้ นี่ผมเปิดบินแล้วด้วย อันนี้คือ เป็น shop นะฮะ ซื้อรังผึ้งได้นั่นเอง รังผึ้งมันก็จะมีให้อยู่แล้วนะครับ แบบนี้ เข้ามามันก็จะมีของแจกให้อยู่แล้วเนาะ อันนี้คนไร้บ้าน ขึ้นไปข้างบนมีอะไรไหม ข้างบนนะครับ เป็นที่ซ่อมของในมือนะ แล้วเราจะเดินลงไปที่อื่นกันนะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นการรับซื้อผลผลิตนะฮะ ก็เอาพวกของที่ทุกคนฟาร์มมาได้นะครับ เอามาขายได้ที่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้คืออะไร นี่เป็นร้านค้า Protect นะครับ สามารถซื้อได้เลย Protect ก็จะมีหลายราคา อันนี้มีหน่วย10 ร้อยพันหมื่น70,000ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเสกเงินให้ตัวเองเนาะ กิฟ ได้ป่ะไม่รู้นะ ไม่เอาดีกว่า นี่ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน จัดไปเลย9 ล้านครับผม อ่ะ ซื้อไปเลย นี่ได้มาแล้ว1อัน ประมาณนี้นะ อันนี้คือ top money นะครับ ผมมี9ล้านไม่เห็นขึ้นอ่ะ โอ้ไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น money ตัวนี้เป็น quest นะครับ นี่ก็จะมี อันนี้คือ quest ทำบุญ ผลตอบแทนไม่รู้ รออัปเดตนะครับ ตอนนี้มี quest เดียวเนาะ นี่ครับ รับ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ หากินขนมปังไม่มา ขนมปังสำหรับทำ quest นะครับ นักบุญน่าจะไปผมว่าน่าจะไปให้คนไร้บ้านปะเนี่ย มันน่าเอาไปให้ไปทำอะไรอ่ะ เนี่ยได้แล้วเนี่ย นี่ครับ เราก็ได้ผลตอบแทนมัน 4,000 บาทเลยนะครับ ตัวนี้เป็น คำสั่งต่างๆนะครับ ว่าสามารถซื้อได้ VIP นะครับ แล้วก็มี MVP ด้วยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สามารถติดต่อได้ที่เพจตรงนี้แล้วก็ Discord นี้เลย เดี๋ยวตรงนี้คืออะไร ตัวนี้เป็นตลาดโลกนะครับ นี่ตลาดโลกก็เป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนมาลงขายกัน ว่าจะอยากขายอะไรนะฮะ นี่เป็น shop นะครับ สามารถซื้ออาหารได้ เห็นไหม แล้วก็ซื้อมาแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ครับ เป็นร้าน enchant ต่างๆนะครับ กรุณาถือของเสื้อเกราะอะไรต่างๆนะ ผมไม่มีเสื้อกงเสื้อเกราะผมไม่ enchant แล้วกันมั้ง เอางี้เดี๋ยวผมจะ GM1 เอามา enchant ให้ดูเลยนะครับ นี่ ตึง ก็จะ enchant ดาบก็กดดาบไปเลย ใช่ปะ แบบเต็ม แบบประหยัดแบบเต็มดีกว่าครับ โอ้คุณต้องมีใบมันต้องมีของนะครับ เดี๋ยวเขาบอกให้ นี่ครับ บอกให้ทำมาเนี้ยนะ คุณต้องใช้อันนี้นะครับ คือผมไม่มีนะ มันคือใบอะไรใบ enchant หรอ ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้คือตลาดนะครับ สามารถซื้อได้ ตลาดเป็นตลาดที่แบบเป็น UI เนาะ นี่เห็นไหม ก็ซื้อมาได้อยากได้อะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ หมดแล้วนะครับ แล้ว warp อยู่ตรงไหนวะเนี่ย แล้ว warp อยู่ตรงไหน สักครู่นะฮะ สักครู่นะ อ๋อ นี่ไง นี่คือ warp เมนูนะครับ ไป warp เลย เรียบร้อย นี่คือ warp มี warp เดียวนะครับ สามารถมาซื้อแล้วก็มาทำอะไรได้หมด เฮ้ย ดูคนเล่นก็เยอะอยู่นะ เนี่ยดูครับ แล้วก็บินไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็มาสร้างบ้าน เป็นปกติของเซิร์ฟสร้างบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นเซิร์ฟเอาชีวิตรอดแบบนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน บ๊ายบายครับผม